เดี๋ยวถ่ายรูป แต่ถ่ายรูปอ่า ถ่ายนี่ก็มาได้ละ มันโคนมันติดหน้าคนละ มุมมันมาได้มันติดติดมาได้แล้วบัดเดียวเนี่ยถ้าถ่ายปุ๊บมันติดคนนั้นคนนี้จะเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ได้พุ่งเลย
อ่ะมุมนี่ก็มาได้ติดเปิ้ลให้ละ ถ่ายรูปมาได้นะติดมาได้นะ เออถ้าติดเปิ้ลดึงมาได้เลยโดนเนี่ยผิดกฎหมายเข้าใจก็
ก็ท้ายแหละ
ก็มันผิดกฎหมายไทย
ต้องลุกไปหรอ
อ่ามีคนอยู่ตั้งหลังฮะมาได้มาเลยคนมีหั่น มาได้ละคนมี ติดโคนมาได้เลย ไปไปทางไหนยุน มันติดโคนนะตำรวจจะเงียบก่อนนะเออนี่น่าจะได้เลย ฮะโคนมีตั้งหลังฮะละติดโคนฮะ ฮะ
ไปอย่างพูด
มันติดนะมันถ่ายติดตึงไม่ได้ไปทางหลังไปทางหลังป่ะอีมาได้ติดโคนมัน
มาพันข้างหลังมันก็เหมือนกัน
บาติดบาติดป่ะเดี๋ยวซ่อมมุมดีๆซ่อมมุมดีๆที่มันบาติดหน้าคนนะป่ะอีมันติดหน้าคนป่ะป่ะ
มันอย่างมาติด โอ้ มาเข้าใจ
จะได้ละจะได้ละเดี๋ยวขอนั่งดีๆแปลงติ้วแปลงดีๆเดี๋ยวถ่ายเนี่ยถ้าอยู่ทางหลังอีมันมาติดหน้าคนอีแบบเป็นอย่างพ่อใช้อีแบบเป็นอย่าง อีได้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 เอ้ย
ผู้ชายมาอยู่ในนี่อ่ะโอ้ขี้แม่โป้ยัง
หนึ่ง โอ้
ไป
ฮะ มันติดหน้าคนแถมเราพ่อใช้มันบัดได้มันละเผย เอา
ไป
เออ
ไปหัน คิงไปตัดหัวขว้างไปมันจะไม่ได้หันหน้าคิง
ฮะไปเวลาเออมันติดหน้าคนเนอะ ไปได้เลย ใช่อีจะได้อยู่ มันบาหันหน้าคนนะถ้าอีได้ได้ก่อนที่ว่าดูมาหันใครสักคนนะอ้าวเตะท่าเลยให้นับหนึ่งสองสามให้ทายหูปละ เตะแหละเตะแหละ หนึ่งสองยิ้มด้วยเออถ้าอีโอเคผ่านเลยเนี่ยมันมาหันคน มาเดียวกฎหมายออกมาใหม่เนี่ย ถ่ายติดหน้าคนหนึ่งไปได้ติดคอกที่เข้าใจก่อน
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวผมจะบอกอธิบายให้คุณฟังเนี่ย
เออหาหูละ
ถ้าอีได้ ถ่ายแบบบัติดหน้าคนนะโอเคหนึ่งสอง mini heart ตัว mini heart อย่างตะวาเนี่ย mini heart แปลงนิ้วดีๆ mini heart ทำท่า mini heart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  ครับ
หาแปลงไปเจ้า
เออเอาแบบ mini heart อ่ะ
เออ
ลุง ได้ก่อน mini heart ลองแปลงพอ
มาได้มาได้
ได้กะ mini heart ลุง นี่นี่นี่ดูดู ลุง mini heart นี่ เฮ้ยโอเคหนึ่งสองสามอ้าวเรียบร้อยครับ